สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับนี่ล่ะพี่น้องขึ้นมาเบิ่งบนบ้านครับบนบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มาเบิ่งความคืบหน้า สร้างเพิ่นปูกระเบื้องครับ นะครับ หลังสร้างได้เข้ามาหลายมื้อแล้วพี่น้อง นะครับ อืมส่วนสามแผ่นนี่ครับบ่ทันแห้งครับ อืม ยังบ่ทันแห้งดีอีกฝั่งทางนี้ยังบ่ได้เก็บรายละเอียดพี่น้องมื้ออื่นคือสิได้เก็บครับรอติดตามไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเหยียบบ่ทันได้ครับนี่ มาเบิ่งส่วนข้างนี้ครับ นี่ช่างเพิ่นกำลังเก็บรายละเอียดอยู่ครับ นี่ครับ ช่างเพิ่นก็เอาน้ำรองพื้นก่อนพี่น้อง แล้วค่อยเอาปูนแห้งครับมาเทอีกรอบหนึ่ง นี่ครับเบิ่งการทำงานเบิ่ง นี่ครับ สิเอาปูนแห้งมาเทอีกรอบหนึ่งพี่น้อง นี่ครับหม้องนี้ช่างเพิ่นก็ได้ปูเรียบร้อยครับ นี่ ปูเรียบร้อยเหลือเก็บรายละเอียดหน้าห้องน้ำนิดนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็แล้วเป็นขั้นเป็นขั้นไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ครับห้องแม่น้อยก็แล้วส่วนหนึ่งเด้ครับนี่ ห้องแม่น้อยก็แล้วเลยครับเหลือแต่ยาแนวพี่น้อง กระเบื้องก็ปูแล้วแล้ว นี่ครับ เบื้องลายกระเบื้องสวยงามครับ อืม บ้านอีหล่า คอยคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆ กระเบื้องเราก็เริ่มหมดแล้วครับเดี๋ยวสั่งมาอีกพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปูนแห้งพี่น้องสมแบบแห้ง อืม เดี๋ยวเบิ่งช่างเพิ่นปูกระเบื้อง นี่ครับ ปัดให้มันเสมอพี่น้องนี่ ช่างเพิ่นปัดให้เสมอ แล้วค่อย เอาฟองน้ำครับ หยดใส่น้ำอีกเทื่อหนึ่งนี่ครับเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดพี่น้องนี่ครับ อืม นี่ครับเอาน้ำหยดใส่อีกเทื่อหนึ่งครับ
ไปไงกระเบื้องมาไปไง
เดี๋ยวรอสร้างเพิ่นเอากระเบื้องมาพี่น้อง อืม เดี๋ยวปรับแสงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน บรรยากาศการทำงานครับ
เสียงหายเลย
นี่ครับ อันนี้ก็สิตัดยากนิดนึง พอดีมัน เก็บต้องเก็บหม่องเสาอีกครับพี่น้อง ต้องวัดหม่องเสาอีก ก็สิตัดยากนิดนึงครับ นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศการทำงานครับของช่างพี่น้อง อืม นี่ครับพี่น้องย่านบ่เสมอครับเสมอกันดีเลยพี่น้องบ่ต้องห่วงครับว่าบ่เสมอ นี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับลายกระเบื้อง อืม สม่ำเสมอครับพี่น้องอย่างงามครับอืม นี่ครับอันนี้เป็นห้องแม่น้อย ห้องข้างล่างครับ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปครับ พาขึ้นไปข้างบนบ้าน อืม นี่ครับ ซ้ายมือก็สิเป็นห้องใหญ่ครับ ห้องหน้าระเบียงพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านหน้าระเบียงพี่น้อง อืม เบิ่งงานของเฮาครับ ห้องน้ำก็เหลือพื้นครับ ห้องน้ำก็เหลือปูพื้นกับยาแนวพี่น้อง ห้องน้ำกระเบื้องสีออกลายสีส้มพี่น้อง ออกสีส้มครับ นี่มาเบิ่งห้องน้องอุ๋งอิ๋งครับ อืม ให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมุมครับของบ้าน นี่ครับ บรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องก็ได้เวลาแล้วครับ เลิกงานแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้าน แล้วก็คอยคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆครับ หลังช่างเข้ามาปูกระเบื้อง พี่น้องก็รอติดตามชมไปเรื่อยๆ เพราะว่างานกระเบื้องก็สิโดนแหน่จักหน่อยครับสินาน พี่น้องก็ให้ความสนใจครับ ให้กำลังใจส่งกำลังใจมาเรื่อยๆ ช่างเราก็ทำงานเรื่อยๆครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ